โอเคนะครับ น่าจะอัดแล้วแป๊บนึงครับ โอเคอัดแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Monster TV นะครับ แล้วนี่ก็อยู่ใน map Tower of Hell นะครับ แล้วทำไม map นี้มันมีแค่2คน แล้วใครคือ SJ Gamer TV อ๋อเพื่อนนี่เอง โอเคนะครับ เฮ้ยเพื่อน แข่งกันเปล่าแป๊บนึงครับ พิมพ์ไปก่อน แป๊บนึงโอเคตรงนี้ใช่ไหม โอเค โอเค แข่งไหมเพื่อน เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน โอเค แข่งแล้วนะครับ เริ่มเลย มา ชืบโอ้ ไม่ เราจะไม่หัวร้อนนะครับ คลิปนี้ <laughs> โอเคนะครับ ชึบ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  <laughs> ไม่ เราไม่หัวร้อนหรอกครับ โอเค นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็ comment มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่น โอ้ย เดี๋ยว ไม่สิ เราต้องผ่านได้ ชึบชึบชึบอ๋อ แต่เราก็เข้ามาในเกมแล้ว เราก็ต้องผ่านให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ผมมีเทคนิคครับ เพียงแค่เราใช้ชิปล็อกเราก็จะผ่านได้เฮ้ย <coughs> ทำไมต้องใส่ โอเคนะครับ ชึบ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  ชนะ <laughs> ชนะแล้วครับ ว้าว ผมรู้สึกสนุกมากเลยครับกับด่านนี้ เพราะผมยังไม่ตกนะครับ ผมก็เลยสนุก <laughs> ชอบเสียงหัวเราะผมไหมครับ <laughs> โอเคนะครับ ว้าว โอเค ต้องขึ้นใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ ทำไมเพื่อนตามมา ไม่จริง เราต้องชนะสิ เดี๋ยว อันนี้มันคืออะไร โอ้โห เด้งแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นยังไง อ๋อ ต้องได้ ให้มันได้อย่างนี้ โอเคนะครับ เอ้ย เกือบตก ตกใจมากครับ โอ้โห ชึบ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  แล้ว ไงต่อ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวแล้วอ๋อไปทางนี้ ชึบชึบ โอเคนะครับเราขึ้นมาแล้วโอ้โหเกือบตก ชึบ ชึบ ชึบไปไงเนี่ยชึบ ชึบ อึ๊บ แกถึงแล้ว ความเป็นจริง อึ๊บโอเคทางนี้ทางขึ้นเนี่ยโอ้ยจะถึงสีขาวแล้วครับง่ายจังเลยเฮ้ยเดี๋ยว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  ว้าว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 ตรงนี้ต้องค่อยๆไปนะครับ โอ้ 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 no โอ้ แล้วจะเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ตก โอ้ไม่ไม่ไม่อ้า เฮ้ย โอเคผมเข้าใจที่นี้กันละเราต้องล็อกขอบเดี๋ยวแล้วใครเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซิร์ฟมันเอ้าเมื่อกี้ผมเห็นคน ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม โอเคมาต่อครับ ชึบชึบชึบ ผมเชื่อรอบนี้ต้องรอด <laughs> แน่นอนครับ ชึบ จะว่าไป มันก็ ง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ชอบเสียงหัวเราะผมไหมครับ โอ้โหจะหมดเวลาแล้ว ไม่ไม่ โอ้ no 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 ชึบ ผมต้องผ่านไปถึงสีขาวให้ได้ สปริงนี้ข้าม ชึบ ผมต้องไปให้ถึงเฮ้ย เมื่อกี้เมาส์เป็นไรเนี่ย โอเคนะครับ <laughs> รอดอยู่แล้ว เดี๋ยวนะทางนี้คืออะไรอ๋อไม่มีละ โอเค วันที่13เดี๋ยวผมจะมาเล่นแมป City Thailand นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นด้วยก็จอยเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ โอ้ no ไม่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 ต้องไปให้ถึงโอ้ มันติดอยู่ด่านสีม่วงครับ <laughs> เสียใจจังเลย ว้าวนี่มาอะไรเนี่ย ว้าว ว้าว ทำไมเพื่อน ไม่ออกสักที นี่ผมกะจะเล่นคนเดียวเนี่ย แต่อยู่ดีเพื่อนก็เข้ามา โอเค ชึบชึบโอ้ยากเนี่ย ทุกคนครับว่ายากไหมครับ กี่นาทีเนี่ยแป๊บนึงผมดูก่อน มันนานไปไหม โอ้5 นาทีแล้วไม่เป็นไร โน้ตบุ๊กผมน่าจะรับไหว10 นาทีก็ได้มั้งจึ๊บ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  โอเค ถ้าใครชอบทิ้งก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ subscribe นะครับ ก็ขอบคุณครับ ทีนี้สวัสดีครับ บาย